สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว การเปลี่ยนสวิตช์พัดลมครับ เนี่ย ตัวนี้จะเห็นว่าสนิมเขอะเลยนะครับ ตัวนี้ ของเก่า ก็ สวิตช์มันเสียเลยมันกดไม่ลง มันค้างนะครับ อาจจะโดนความชื้น นะจาก น้ำฝนหรือว่า อาจจะเป็นที่สเปรย์ไอ้ล้างคอนแทคก็ไม่แน่ใจนะครับ เกลือนี้ นะก็ สวิตช์แข็งเลย ฉีดไอ้สเปรย์หล่อลื่นก็ไม่หายนะ ก็ได้ เอ่อทำการเปลี่ยนโดย สั่งซื้อสวิตช์มาครับ นี้จาก Lazada จากเว็บ นะครับ Lazada Shopee อะไรเนี่ย ตัวหนึ่งก็ สามสิบบาทนะ สุดก็ค่าส่งจะ แพงกว่าไอ้ ไอ้ตัวอุปกรณ์นี้อีก นะครับ ก็มันก็มีสี่ขั้วด้วยกันนะ นี่ขั้วแบงค์นะครับ แบงค์ว่าง อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ก็ก่อนเปลี่ยนเราก็ ทำการ mark ไว้ก่อนนะครับ ว่าสีไหน เข้าที่ขั้วไหนนะครับ โดยที่ ขั้วซ้ายสุดเป็นขั้วแบงค์เนี่ยจะเป็น สายสีน้ำตาลนะครับ เส้นใหญ่เลย ก็จะเป็นขั้ว ถ้าเป็นสาย สายไฟนี่เองนะครับ สายสายลายนะฮะ สายสีฟ้าจะเป็นสายนิวตันนะครับ มันมีต่อกาวด้วยนะครับ ต่อกาวเพราะว่า ตัวปลั๊กตัวนี้มันจะมีกาวมาด้วยนะครับพัดลม เพราะว่าตัวโครงเขาเป็นเหล็กนะครับ ก็จะเป็น มาตรฐานนะฮะมาจาก โรงงานนะครับ คือให้มีกาวด้วย เพราะว่า กรณีถ้าเกิดไฟรั่วไฟรั่วขึ้นมาก็ ลงกาวเข้าปลั๊กเลยนะครับเนี่ยฮะขั้วนี้ลาย ขั้วนี้นิวตันนะฮะ มีสัญลักษณ์บอกชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าพัดลม ธรรมดาแบบนั้นก็จะมีแค่สองขั้วนะครับ มี ลายกับนิวตันไม่มีกาวมานะครับ อันนี้ก็ถือว่า รุ่นใหม่นี้ ก็พัฒนามานะครับ ให้มีระบบกาวที่ ปลอดภัยต่อผู้ใช้งานนะครับ ครับก็ เมื่อได้ของใหม่มานะครับ ที่เป็นสวิตช์เนี่ย เราก็ บัดกรีของเก่าออก ถ้าบัดกรีไม่ออกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ตะกั่วมัน มีสภาพที่นานแล้วนะครับขัดกียาก คือเอาออกยากนะครับก็ ทำการตัดสายเลย
แล้วใส่ใหม่เหรอ
อ่า
อ๋อ แพงไหม
ไม่แพงหรอก
อ๋อ
อ่า ใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวประกอบแล้ว
นะ
เดี๋ยวจะประกอบแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวจะประกอบแล้ว
อ๋อประกอบเถอะ
อ่า ประมาณนี้นะ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ กล่องพวกนี้